อันดับแรก ผมก็จะ add ลุ่มน้ำตัวอย่างมาสักอันหนึ่งนะครับ อยู่ใน Desktop แล้วก็ GIS file นะครับ Ping Basin สมมุติ add Ping Basin เข้ามานะครับ มันจะบอกว่าไม่รู้จักนะครับ ข้อมูล reference ของพื้นที่นะครับ ก็คือไม่รู้ว่ามันเป็นพิกัดอ้างอิงอะไร เราก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามไปก่อน แต่ถ้าเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเราเปิดได้ลุ่มน้ำปิงละเขายังไม่รู้จักว่าเป็นหน่วยอะไรนะครับ ดังนั้นแต่เรารู้อยู่แล้วว่าพิกัดมาตรฐานเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบ lat long นะครับ กับแบบ UTM นะครับ เรียกสั้นๆ ดังนั้นถ้าเป็น UTM เนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นเมตร แล้วตัวเลขมันจะเยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น lat long มันจะเป็น 19 100 อะไรหลักมันจะน้อยๆนะครับ ถ้าเป็นหลักแสนหลักล้านแบบนี้นะครับ จะต้องเป็น UTM ซึ่งมันเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับ ดังนั้นเราก็ไปเซตให้ Data Frame ของเราเป็น UTM ก่อนนะครับ เราก็ไปที่ View นะครับ แล้วก็ Data Frame Property นะครับ ไปที่ Coordinate System นะครับ แล้วก็ระบุเลยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เขาบอก Current Coordinate System ก็คือ ระบบพิกัดปัจจุบันเนี่ย เป็นระบบอะไรไม่มีระบบเห็นไหมครับ ดังนั้นเราก็จะดูตรงนี้นะครับ ถ้า gcs เนี่ยคือเป็น lat long ถ้า Projected Coordinate System ตัวนี้ก็คือ Project ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งพอ Project ออกมามันจะต้องมีโซนใช่ไหมครับ ก็คือตัว UTM นั่นแหละครับ ดังนั้นเราก็เลือกถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ ทางตอนเหนือก็จะเป็นโซน 47 เหนือนะครับ ดังนั้นเราก็เลือก Project Coordinate System ลงไปที่ UTM นะครับ แล้วลงไปที่ WGS 1984 ซึ่งเป็นหน่วยมาตรฐานที่เรามักจะใช้กันในระบบ GIS บ้านเรานะครับ แล้วก็ North เลือกลงไป 1984 โซน 47 เหนือนะครับ ก็คือโซนนี้ Apply นะครับ แล้วก็โอเค จะเห็นว่าพิกัดในแผนที่ตอนนี้มีหน่วยแล้วนะครับ เป็นเมตร เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าไปดูซ้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นว่ารู้จัก เรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นพิกัดระบบอะไรนะครับ เราก็กลับเข้าไปดูซ้ำอีกทีนะครับ นี่เห็นไหมครับ Current Coordinate System จะเป็น WGS 1984 UTM Zone 47 เหนือ นี่คือมาตรฐานที่เราใช้กันนะครับ
มาดูทฤษฎีพื้นฐานกันสักนิดหน่อยนะครับ ระบบพิกัดแผนที่ในคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ประเทศไทยเราเนี่ยมี 2 แบบนะครับ ที่นิยมกันก็คือระบบพิกัดภูมิศาสตร์หรือ gcs ซึ่งมีหน่วยเป็นองศาลิปดาฟิลิปดาหรือที่เราเรียกว่า lat long นะครับ กับอีกอันนึงเป็นระบบพิกัดฉากนะครับ ระบบพิกัดฉาก หรือเรียกว่าระบบพิกัดกิจก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวย่อก็คือ utm นะครับ มีหน่วยเป็นเมตร ซึ่งประเทศไทยเราจะมีอยู่ 2 โซนนะครับ ก็คือโซนที่ 47 กับโซนที่ 48 โดยหมุดหลักฐานอ้างอิงในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มี 2 แบบก็คือ WGS 1984 กับ Indian 1975 ดังนั้นเวลาเราอ้างอิงถึงหมุดหลักฐานนะครับ เราก็จะต้องบอกว่าเป็นชนิดไหนนะครับ ว่าเป็น WGS 84 หรือ Indian 1975 ซึ่งเราก็ต้องรู้ฐานข้อมูลที่เราเอามานะครับ ถ้าเป็น map เขาก็จะเราต้องรู้แหล่งที่มานะครับ ถ้าเราไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 1984 เนี่ยนะครับ WGS 1984 ซึ่งมันจะคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดังนั้นเวลาเราอ้างอิงก็จะมีอยู่ 6 แบบนะครับ ก็เป็น WGS 84 เป็น Geographic ก็คือเป็น lat long ใช่ไหมครับ WGS 84 เป็น UTM Zone 47 กับโซน 48 หรือว่าจะเป็น Indian ได้นะครับ ดูนะครับ นี่ก็คือระบบพิกัดภูมิศาสตร์ เห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นลักษณะขององศา เห็นไหมครับ เป็นบอกในหน่วยของแบบลักษณะของ polar นะครับ ก็คือเส้นรุ้งนะครับ เส้นเป็นเส้นสีเขียว เส้นแวงก็เป็นเส้นสีแดงนะครับ โดยก็จะแบบออกมาจากประเทศอังกฤษนะครับ เป็นองศาตะวันออก องศาตะวันตกนะครับ แล้วก็องศาเหนือกับองศาใต้แบบนี้นะครับ ถ้าเราบอกเป็นอีกระบบหนึ่งก็คือ UTM นะครับ UTM ก็คือการคลี่แผนที่ออกมาให้อยู่ในระบบกริดเป็น XY นะครับ ซึ่งเวลาเราคลี่ออกมาแล้วเนี่ย เราก็คือการคลี่จากแบบที่เป็นองศานะครับ ออกมาเป็นแผ่นกระดาษในแนวราบแบบนี้นะครับ แทนที่จะโค้งๆ ซึ่งเวลาบอกเนี่ย เวลาคลี่ออกมาจะมีแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีสูตรในการแทนค่าไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นประเทศไทยของเราจะอยู่ในโซนนี้นะครับ โซนที่ตีโซน 47 กับ 48 เห็นไหมครับ โซน 47 กับ 48 ซึ่งอยู่ตรงโซนเหนือนะครับ 47 48 เหนือ ถ้าเรามาดูในรูปด้านขวาก็จะเห็นว่านี่คือโซนของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้แผนที่อยู่ในจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยหรือทางภาค <coughs> ตะวันออกเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าทางฝั่งเนี้ยตะวันออกเฉียงเหนือทางฝั่งเนี้ยนะฮะหรือตะวันออกเนี่ยนะครับ หรือทางฝั่งจังหวัดตราดอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นโซน 48 นะครับ แต่ถ้าฝั่งซ้ายทางนี้ก็จะเป็นโซน 47 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานที่เราไปใช้ต่อได้เลยนะครับ